การที่เราเนี่ยเริ่มใช้ Demo Account เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะคะ ที่สำคัญเลยคือเราไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินจริง และข้อ 2 ค่ะ คือคุณเข้าใจตลาดค่ะ บัญชีทดลองจะช่วยให้คุณเรียนรู้การทำงานของตลาดในช่วงเวลาจริง พร้อมกับติดตามการเคลื่อนไหวของราคา คุณสามารถฝึกฝนกลยุทธ์การเทรดของคุณได้ในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงปรับปรุงเทคนิคกลยุทธ์ของคุณจนมั่นใจได้ ข้อ 4 คุณรู้จักเครื่องมือและการวิเคราะห์ โดยการฝึกใช้ทั้งกราฟ indicator เพื่อพัฒนาการวิเคราะห์ตลาด และข้อสุดท้ายก็คือเพิ่มความมั่นใจค่ะ และถ้าคุณกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่มีบัญชีทดลองที่ใช้งานง่ายและปลอดภัยค่ะ อูแนะนำ Blueberry ค่ะโบรกเกอร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดทั่วโลก ไม่เพียงแต่มีการบริการบัญชีทดลองอย่างยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังมีการสนับสนุน support ลูกค้าได้อย่างยอดเยี่ยม รวมไปถึงการฝากถอนที่ไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ